เนี่ยคำนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างนี้นี่ก็จะได้รู้จักจิตเพิ่มขึ้นว่าอ๋อมันตัวนี้นี่เองจิตนี้จะเป็นตัวประธานของทุกเรื่องเลย ฉะนั้นจิตนี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้นะเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้เป็นอารมณ์ของปัญญาอีกต่อหนึ่ง นะที่พูดมาที่ว่ามันเป็นประธานโน้นประธานนี้ไม่ใช่จิตมันจะใหญ่โตนะเป็นวิปัสสนาภูมิเป็นอารมณ์ของปัญญา ฉะนั้นท่านจะต้องเจริญวิปัสสนารู้จักจิตด้วยปัญญา อีกต่อหนึ่งเห็นไหมเนี่ย นี่อย่างนี้ฉะนั้นจึงต้องรู้จักมันไว้ไม่อย่างนั้นจะไปหลงลืมและเอาจิตไปรวมกับคนอื่นอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้ว อย่างพวกเล่นนิมิตเนี่ยที่ไปหลงลืมกันจนเห็นผีเห็นสางอะไรกันเนี่ยอย่างนี้เพราะว่าปล่อยจิตพอปล่อยจิตไปจิตมันจะไปรวมกับนิมิตพอไปรวมกับนิมิตมันจะขยายนิมิตได้ ผูกได้อะไรได้จนกระทั่งเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิในพระไตรปิฎกก็ว่า โลกนี้มีที่สุดโลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรต่อมีอะไรก็เพราะบางพวกมันขยายไม่ออกบางพวกขยายออกมันจะ เป็นมิจฉาทิฏฐิกัน ในพระไตรปิฎก เยอะแยะไป นี่ก็พวกเล่นกับจิตแล้วไม่รู้จักจิตนั่นเองฉะนั้นท่านทั้งหลายนี่ตอนนี้มาเล่นเรื่องจิตฝึกจิตนี่ต้องรู้จักจิตทางพุทธเราก็เลยกายและจิตเนี่ยต้องเป็นอารมณ์ของปัญญา เราอยู่เหนือ ส่วนพวกเขาเนี่ยไม่เล่นเรื่องกายก็มาเล่นเรื่องจิตเห็นไหม เขามีฝึกกายฝึกจิตส่วนพวกเรามาฝึกจิตแต่ว่าแท้ที่จริงทางพุทธเรานี้มีฝึกจิตแต่ว่าฝึกจิตให้พร้อมสำหรับใช้ปัญญาเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นวัตถุประสงค์ในตัวมันเอง ท่านจึงนิยมพูดถึงเวลา การฝึกท่านจะพูดฝึกจิตฝึกปัญญา จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อันนี้คาถาคัมภีร์ไหนครับเนี่ย สีเลปฏิฐายะนโรสปัญโย จิตตัง ปัญญัญจะภาวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุ โสอิมังวิชาตเยชะตัง เนี่ยฝึกจิตกับฝึกปัญญา เห็นไหม เจริญจิตเจริญปัญญาไม่ใช่เจริญจิตอย่างเดียวนะไม่ใช่เล่นเรื่องจิตเรื่องเดียว ทางเรานี้จะต้องเอาจิตไปเป็นอารมณ์ของปัญญาด้วย จึงเป็นแนวพุทธะแนวปัญญา ดังนั้นถ้าพูดของเราอันเดียวนี้เป็นแนวปัญญา แต่ว่าแน่นอนจะมีปัญญามันต้องผ่านเรื่องจิตมาคือเรื่องสมาธิผ่านเรื่องศีลมาผ่านเรื่องโน้นเรื่องนี้มานะครับทั้งหมดนี้นะ อันนี้เรื่องของจิต เรื่องจิตก็เป็นเรื่องสำคัญเป็น ตัวประธานแต่พอฟังอย่างนี้แล้วก็จะได้เข้าใจชัดว่า แม้แต่ตัวประธานที่เป็นตัวสร้างอะไรต่อมีอะไร ก็ต้องถูกรู้ต้องรู้จักมันตามที่เป็นจริง ว่าแม้จะเป็นประธานเป็นใหญ่เป็นผู้ใช้งานเขา ก็ไม่มีตัวตนเป็นของไม่เที่ยงเหมือนกันเหมือนกับสมมุติว่าในห้องนี้ มีรูปใดรูปหนึ่งใหญ่กว่าเขาเช่นเป็นหัวหน้าห้อง เป็นหัวหน้าห้องรูปไหนเป็นหัวหน้าห้องครับเนี่ย มีไหม หัวหน้าห้องรู้สึกจะใหญ่กว่าเขาแต่หัวหน้าห้องมรณภาพไหมครับ หัวหน้าห้องก็ตายเหมือนลูกน้องห้องนั่นแหละ อย่างนี้ก็หมายความทำนองเดียวกันจิตมันดูเหมือนเป็นประธานเป็นใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้เกิดทุกตอนไปแต่ก็ไม่เที่ยงเหมือนคนอื่นเขานั่นเองแต่ก็เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนเหมือนคนอื่นเขานั่นเอง ในความหมายคืออย่างนี้จะต้องถูกรู้ด้วยปัญญาในแง่นี้ นะครับทำนองนี้นะ นี่ก็เป็นตัวจิตนะครับ ต่อไปก็จะรู้จักตัวปรมัตถธรรมอันอื่นๆคือเจตสิกแล้วก็ รูปนิพพานต่อไป นะทีนี้ โดยปกติทางการเรียนอภิธรรมเราจะเรียนเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วเรื่องลักษณะสอง คือวิเศษลักษณะ เขาจะเรียนกันรวบรวมเป็นแบบให้มีลักษณะรสะปัจจุปัฏฐานะและก็ปทัฏฐาน โดยไปรวบรวมมาจากคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถานั่นแหละมารวบรวมให้มันเป็นชุดเป็นชุดไป แน่นอนพระไตรปิฎกบางครั้งแสดงแค่ลักษณะบางครั้งแสดงแค่รสะบางครั้งแสดงแค่ปัจจุปัฏฐานบางครั้งแสดงแค่ปทัฏฐาน ทีนี้อาจารย์รุ่นหลังๆชักจะพยายามมากขึ้นก็ไปรวบรวมมา ทางเราก็ งับอย่างเดียวก็ได้ อย่างนี้นะครับ อันนี้ท่านก็เลยเรียกคำนี้เรียกว่า ลักขณาทิจตุกะมาจากคำว่าลักขณะบวกอาทิบวกจตุกะจตุกะคือ4ชุด4ประเด็น การศึกษาเรื่องนี้ใน4ประเด็นหรือการทำความเข้าใจเรื่องนี้4ประเด็นมีลักษณะเป็นต้น ลักษณะเป็นต้นคำว่าลักษณะเป็นต้นคือลักษณะรสะ ปัจจุปัฏฐานะแล้วก็ปทัฏฐานนะครับอย่างนี้ ลักษณะที่จตุกะของจิตเพื่อจะรู้จักจิตได้ชัดขึ้นแบบเป็นภาพรวมท่านก็ว่าอารมณวิชานนลักขณัง จิตมีการรู้แจ้งอารมณ์เป็นลักษณะ จิตนี่คู่กับอารมณ์รู้อารมณ์มีอารมณ์ต้องมีจิตมีจิตต้องมีอารมณ์ อันนี้ เป็นลักษณะของจิตนี่ต้องเข้าใจให้จิตให้ชัดเป็นตัวประธาน นะครับปุบังคมรสัง มีกิจหน้าที่คือมาก่อนถึงก่อน ถึงก่อนปุพังคมะเนี่ยคงจะได้ยินบ่อยๆถึงก่อน นะครับถึงก่อนมาก่อนต้องนับก่อนต้องนับก่อนเขา นะมาถึงก่อนคนอื่นเขาแน่นอนคนอื่นนั้นเขามาบางครั้ง แต่ว่าจิตนี้ต้องมาทุกครั้งไปตอนที่รู้อารมณ์ ขาดไม่ได้ คนอื่นขาดได้บ้างเช่นสุขบางครั้งมาบางครั้งไม่มาส่วนจิตนี่มาทุกครั้งไปสุขก็รับรู้ทุกข์ก็รับรู้ ดีก็รับรู้ไม่ดีก็รับรู้บางครั้งดีมาบางครั้งไม่ดีมาส่วนจิตนี่มาทุกครั้งไปอย่างนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า เป็นกิจเป็นหน้าที่คือมาทุกครั้งมาก่อนเขา นะ ฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติเนี่ย นับจิตก่อนเขานี่จะดีที่สุดเช่นสมมุติว่ามองเห็นรูปทางตาปั๊บเห็นผู้หญิงปุ๊บเห็น รูปแสดงว่าต้องมีอะไรครับ ต้องมีจิตรับรู้จึงมีอันนั้นขึ้นมาแบบนี้ก็จะทำให้มีสติได้ไวคือไม่หลงไปตามรูปนะอย่างนี้เกิดความสงบขึ้นมาจะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีจิตรับรู้นะความสงบจึงปรากฏขึ้นถ้าไม่มีจิตมันก็จะไม่มีความสงบปรากฏขึ้น ไม่มีความคิดนึกอะไรปรากฏขึ้นมา อย่างนี้ เนี่ยจิตจึงมาทุกครั้งนะครับปุพพังคมะแปลว่าถึงก่อนมาก่อนนับก่อน สันทานะปัจจุปัฏฐานัง มี ลักษณะสืบต่อเป็นอาการปรากฏสันทานะสันทานะคือสืบต่อเนื่องกันไปเป็นอาการปรากฏลักษณะของจิตนี้จะไม่มีปรากฏเป็นช่องว่าง คือมันจะเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยไม่มีแก่ มันจะสืบทอดกันไปเป็นของเกิดดับ นะจิตนี้จะไม่มีแก่นะครับจะเกิดดับสืบทอดกันไปจนกระทั่งไม่มีตาย เพราะว่าจะถึงความดับสนิท เป็นจิตดวงสุดท้ายตอน พระอรหันต์จะปรินิพพานโน่นจึงเป็นจิตดวงสุดท้าย นะส่วนนอกจากนั้นแล้วจิตจะไม่มีวันตายเลยจะเกิดดับสืบทอดกันไปเรื่อยๆนะ จะไม่มีแก่ด้วยเป็นสันทานะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ท่านรู้สึกว่าจะแก่ใช่ไหมครับ พระคุณท่านมีรูปไหนแก่บ้างไหมครับเนี่ย ทำไมแก่ล่ะครับเนี่ย อ้าวจิตมันไม่แก่นะมันสืบต่อไปเรื่อย ที่แก่เพราะว่ามันไปติดในรูปครับมันเลยแก่ที่เก่าก็เหมือนกัน ที่เก่านี่ก็เหมือนกันก็ไปติดในรูปมันเลยเก่าแต่จริงๆจิตมันไม่แก่นะครับแล้วมันไม่เก่าด้วยมันสืบทอดอย่างเดียวคือมันมีความถี่เฉพาะตัวของมันมันเกิดดับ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 สืบทอดไปเรื่อยถึงตายก็เป็นจุติจิตเกิดใหม่ก็เป็นปฏิสนธิจิตซึ่งมีความถี่เท่าเดิม แต่ว่าที่ไม่เท่าคือรูป มันมีอาการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปณลักษณะส่วนจิตไม่มีรูปณลักษณะ มันมีลักษณะสืบต่อสืบทอด เนี่ย แม้แต่นอนหลับก็จิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปตอนนี้ก็เกิดดับสืบเนื่องกันไปทอดกันไปนี่เป็นอาการปรากฏของจิตฉะนั้นคนจึงดูจิตยากแล้วก็โดยส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าจิตเป็นตน เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละมัน ต่อเนื่องกันเลยไม่เห็นการขาดช่วง วิปัสสนาจึงเป็นวิชาการที่สำคัญที่จะช่วย ดูให้เห็นกระแสว่าโอ้ อันนี้มันจิตหนึ่งนี่ตอนเห็นมันจิตหนึ่งนี่ตอนได้ยินมันจิตหนึ่งนี่ตอนคิดมันจิตหนึ่งนี่ตอนเดินด้วยเท้าซ้ายมันจิตดวงหนึ่งที่ไปรู้เท้าซ้ายเดินเท้าขวาเป็นอีกจิตหนึ่ง เป็นอีกจิตหนึ่ง แต่บางท่านไปปฏิบัติยิ่งปฏิบัติไปก็กำหนดแต่ขา ลืมกำหนดจิต ไอ้ขาคนละขากันแต่ที่จริงแล้วจิตคนละจิตกัน จิตตอนเดินเท้าซ้ายก็จิตหนึ่งจิตตอนเดินเท้าขวาก็จิตหนึ่งเป็นคนละจิตกัน ตอนนั่งก็จิตหนึ่งตอนยืนก็จิตหนึ่งตอนนอนก็จิตหนึ่งเนี่ยตอนนี้ อย่างท่านที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานี่ก็คนละจิตกันแต่มันต่อกันพอมันต่อกันมันก็เลย รู้สึกเหมือนคน ท่านจึงอุปมาจิตนี้เหมือนกับมายากล มายากลนี้มันไวพอมันไวมันก็เลย เหมือนมันเล่นไปเลยเนาะ แต่ยิงคนอันกันนะ เนี่ยที่จิตตอนยกมือนี้กับเอามือลงนี้คนละจิตกันนะ แต่มันดูเหมือนคนเดียวที่ทำอยู่มีแต่มือเท่านั้นแหละที่เปลี่ยน ส่วนคนสั่งนี้คนเดิมเลยมันว่า แต่ที่จริงคนสั่งนี้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเหมือนกันอย่างนี้นะครับ นี่ท่านจึงว่าอาการปรากฏของจิตคือสันฐานะปัจจุปัฏฐานัง ต่อมาเหตุใกล้ให้เกิดของจิตคือนามรูปนามรูปปทัฏฐานัง นามรูปเป็นปัจจัยจิตจึงเกิดขึ้นเป็นเหตุใกล้ให้เกิด มีนามมีรูป มาประชุมรวมกันมีอายตนะครบถ้วนก็มีทางที่จิตจะเกิดขึ้น เรามีตาประสาทตาซึมอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามีนามรูปมารวมกันแล้ว พอรวมกันแล้วก็โตขึ้นมาจนอายตนะแก่ใช้งานได้แล้ว แก่รอบภาษาบาลีท่านเรียกว่าปริปากะคือแก่รอบแล้วใช้งานได้แล้ว ก็มีรูปมากระทบตาก็เกิดจิตขึ้นมารับรู้ทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ฉะนั้นจิตก็เลยมีนามรูปนี้เป็นปทัฏฐาน ถ้ามีนามรูปนี้จะต้องมีจิตเกิดดับอยู่ในนี้แหละส่วนจะเกิดทางทวารไหนก็อีกเรื่องหนึ่งหรือบางครั้งไม่อาศัยทวารเลยด้วยซ้ำไป นะทำนองนี้นะครับ อันนี้ ก็เป็นลักษณะที่จตุกะของจิตให้เข้าใจจิตโดยอาศัย หลักธรรม หรือมุมมองลักษณะเป็นต้นลักษณะ รัสปัจจุปัฏฐานะและปทัฏฐานนะครับ เนี่ยพอรู้จักบ้าง
แล้ว อารมณ์วิชานลักษณะหมายถึงการรู้อารมณ์เป็นลักษณะ
ใช่ครับ
แล้วผู้ฟังธรรมรสัง
ถึงก่อนมาก่อนเขา ถึงก่อนปุพพังคมะนะปุพพังคมะรู้สึกเราจะแปลบ่อยใช่ไหมแปลว่าอะไรครับ ธรรมะทั้งหลายเนี่ยมีใจถึงก่อนหมายถึงว่าถ้าจะมีธรรมะใดๆปรากฏขึ้นจะต้องมีอันหนึ่งก่อนเขาคือจิตถ้าไม่มีจิตอันนั้นจะไม่ปรากฏเหมือนท่านเห็นผมเนี่ยผมปรากฏขึ้นปั๊บเนี่ยแสดงว่าจะต้องมีจิตเกิด จิตจะต้องถูกนับก่อนมาก่อนเขา สุขทุกข์เกิดขึ้นคนผู้หญิงผู้ชายขึ้นมาจะต้องมีจิตอันนี้เขาเรียกว่าปุพพังคมะคือมาก่อน สันทานะปัจจุปัฏฐานัง มีการสืบต่อเป็นอาการปรากฏ นามรูปปทัฏฐานังมีนามและรูปเป็นเหตุใกล้เป็นเหตุที่สำคัญ อารมณะใช่ไหมครับอารมณ์ ก็ภาษาธรรมะ แปลว่าที่รับรู้ที่ยินดีของจิต เรานิยมแปลว่าที่ยินดีของจิตทีนี้ถ้าแปลให้ตรงตามรูปศัพท์เนี่ย อารมณะแปลว่าที่มายินดีของจิต ทีนี้ยิ่งแปลตามพยัญชนะยิ่งไม่รู้เรื่องเลย หมายถึงว่าคำว่าที่มายินดีหมายถึงว่าอย่างท่านเนี่ยงานอดิเรกของท่านหรืออะไรของท่านที่ท่านยินดีก็คือ ถ้าท่านมาด้วยอันนี้ต้องติดตัวมาด้วยเสมอก็หมายถึง จิตเนี่ยเกิดขึ้นจะต้องมีอารมณ์ติดจิตมาด้วยเสมอ เป็นตัวที่ เขายินดีหรือชอบพอกันอะไรกัน อันนี้เป็นที่ยินดีของจิตนะไม่ใช่ที่ยินดีของเรา นะหรือบางครั้งก็แปลงคำเป็นอารัมภณะก็ได้แปลว่าที่ยึดหน่วงของจิตหรือว่าที่อย่างจิตนั้นมันไม่มีกำลัง ถ้าจะยืนขึ้นได้ต้องมี รั้วหรือว่าต้องมีต้นไม้กิ่งไม้โหนขึ้นมา จิตจะเกิดขึ้นได้ต้องมีอารมณ์ นั่นเองเพื่อแสดงให้เห็นว่าจิตไม่มีตัวตนเป็นสังขารเช่นเดียวกับอันอื่น ต้องมีอารมณ์จึงเกิดได้ นะ ทำนองนี้นะครับเหมือนกับหัวหน้าห้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่จะเป็นหัวหน้าห้องได้ต้องมีลูกน้องห้อง อย่างนี้เป็นต้น ทำนองนี้นะ ช่วงแรกก็บรรยายคงจะ เหนื่อยกันแล้วนะครับ ก็จะพักสักครู่นะครับพักประมาณ20นาทีแล้วก็มาบรรยายต่อไปครับก็ขอนิมนต์แล้วก็เชิญทุกท่าน